เฟรนคราฟ Official
โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งไอ้คิมไว้ทุกคน ผมได้บอกกับมันว่าผมจะมาทำคลิป วี เอส เว้ยก็คือนางฟ้าเทพปะทะนางฟ้ากากแต่ผมอ่ะจะแข่งกันหาของใช้เวลา สิบห้า นาทีไว้ทุกคนแล้วก็ผมอ่ะจะ game mode หนึ่งเสกของไว้ทุกคนแต่ให้มันแบบ
หือ
game mode ศูนย์อะไรเงี้ยทุกคนก็คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยแล้วฮู้ปะ
Official.
โอเคนะครับผมวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษสุดที่กู้สุดไก่ไก่มึงจะไก่ไก่ได้ปับไก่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 
ไก ไก ๆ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 
โอ้โหวันนี้ครับผมคนมาทำคลิปแกล้งเว้ยไม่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 ชีโอ้สิงไม่กูเปิดคลิปแกล้งจนชินไงเออ
อืม อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วๆ
คนมาทำคลิป วี เอส เว้ยก็คือนางฟ้าเทพผมก็คือนางฟ้าเทพนะทุกคนปะทะนางฟ้ากากไว้ทุกคนก็ไม่รู้ใครเทพใครกากกันนะเราจะแบบว่าไงว่าคิมเราจะแข่งกันหาของเว้ยใช้เวลาสิบนาทีอ่ะแล้วมาสู้กันทีหลังอะไรเงี้ยเออ
หือ อ๋อเออ
ใช่แต่นางฟ้ามันก็ต้องมีปีกใช่ไหมกูก็เลยให้ทุกคนอ่ะมีปีกก็เหมือนแบบบินได้ทุกคนแบบเป็น game mode ศูนย์แต่บินได้แบบไม่จำกัดนะทุกคนใช่ประมาณนั้นทุกคนก็แข่งของมาสู้กันทีหลังนะใครก็ชนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าเชียร์พี่ฟิล์มเชียร์พี่คิมนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เริ่มไปเลยไหมคิม
เริ่มได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจับเวลาเลยดีกว่ากูให้เวลาจับห้านาทีสิบห้านาทีเว้ยสิบห้านาที
โอเค กดแล้ว
กดแล้วโอเคแข่งหาของกันเลยดีกว่าโอ้โห
เรียบร้อยเลย
เจ็ดปะนี่อย่างแรกก็ต้องขุดไม้กันเลยเว้ยขุดไม้ปุ๊บปุ๊บแต่กูได้ทำการ set item ไว้ได้ว่าแบบ stack สามารถ stack ได้คูณหนึ่งพันอ่ะเออแบบขุดได้ไม่จำกัดอ่ะเออโคตรดีอ่ะเออชึบเดี๋ยวเราก็แยกย้ายหาของอะไรอย่างงี้กันไปละกันอืม
อื้อฮือ อย่างเยอะอะ ใช่แล้ว
ชึบชึบกูต้อง craft craft อะไรดีอ่ะ craft ที่ขุดหินอะไรเงี้ยเอิบเอิบอืม
โอ้โฮ มึงจะเร็วเกินนะ กูยังตัดไม่เสร็จทั้งต้นเลยเนี่ย
ใช่เหรอยังจัดไม่เสร็จอีกเหรอวะชึบชึบ
เออเนี่ยกำลังตัดอยู่เลยเนี่ย
เอิบเอิบนี่ไงกูได้ไม้อีกสักต้นสองต้นแล้วเนี่ยชึบเอิบ
โอ้โฮ
ไม้กูแบบกูได้มาเยอะมากอะไม้กูอะเออชึบชึบชึบแต่ไม่ได้ลงแบบ
มึงนี่ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
mod อะไรวะ mod ขุดทีเดียวแตกไปอะแบบมันจะโกงไปไหมแบบชึบ
อ๋อ
เดี๋ยวกูขอบินไปแบบไปหาของตรงนู้นแล้วกันชึบชึบชึบเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีอะเออแบบโคตรชิลอะชึบ
นี่ไง โอ้โฮ อย่างชิล
ชิลจริงไอ้คิม
ฮะ
แล้วมึงแบบสนใจหาของแบบใต้ดินไหมล่ะแบบมันต้องหาใต้ดินด้วยแต่เหมืองเวอร์ชันนี้มันใหญ่นะมึงจะสู้ไหวเหรอ
เฮ้ยน่าสนอยู่ น่าสน โอ้ไหว
เออแต่แต่มึงต้องหาถ้ำเองนะเว้ยนี่ไงกูเจอทางกูเจอทางลงถ้ำแล้วกูเจอทางลงถ้ำ
ชิลๆอาแถวนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ? นี่กูก็เจอ
ใช่เหรอวะอืมแต่แต่กูขอปิด
อ้าวถ้ำตัน
shader เล่นแล้วกันเพราะว่ามันจะมืดอะ
โอ
มืดมากอะเออ
้ ใชๆ
ชึบ่
ๆ
ฟึบแล้วก็กูต้องมีท็อตเว้ยแบบมีท็อตอะ
อื้อฮือ มึงมีของเยอะน่ะ ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืม เนี่ยกูลงใต้ดินมากู craft ได้เกือบทุกอย่างแล้วเนี่ยเออชึบอืม
โอ้โฮ มึงก็เร็วเกินไอ้เหี้ย
แน่นอนครับก็พี่คือนางฟ้าเทพก็ใครที่แบบเชียร์ผมก็อย่าลืมพิมพ์อ่าเชียร์พี่ศูนย์เก้าเอ้ยกูเจอเอ็กซอร์ด้วยคิมเอ็กซอร์สีสีเหลือง
เย็ด
เอ็กซอสีเหลืองว่ะเออเดี๋ยวกูขอ craft ที่ขุดอะไรมาเก็บมันแล้วก่อนละกันนี่ไม่ใช่ที่ขุดดิเขาเรียกว่าอะไรนะถังน้ำเออ เชบ
ไป
นี่ไงกูเก็บเอ็กซอร์มาแล้วนี่ไงมึงเพิ่ง Stone Age เองเหรอวะ
โอ้โห เออเพิ่ง Stone Age เนี่ยไอ้เหี้ยไปไปมาๆจะตายด้วยนะเนี่ย
<laughs> กูกินเบอร์รี่เรืองแสงด้วยนะเว้ยแบบใต้ใต้ถ้ำมันมีเบอร์รี่เรืองแสงเว้ยโคตรดีอ่ะแบบ
เดี๋ยว
เราแทบไม่ต้องพกอาหารมาเลยเออเบอร์รี่เรืองแสงอ่ะสีส้มๆอ่ะ
มีส้มๆเหรออยู่ในถ้ำเหรอ
เออใช่ใช่ในถ้ำในถ้ำไอ้คิมกูเจอเพชร
ไหนวะ
ว้าว
เฮ้ยมึงจะเร็วเกินมึงก็เร็วเกินเพื่อน
ไม่แต่แต่ มันเร็วก็จริงแต่กูยังไม่มีที่ขุดเหล็กเลยไง ชิบกูต้องทำที่ขุดเหล็กก่อนวะอือหือ
โอ้โหกูเพิ่งที่ขุดหินเองเพื่อน
ใช่หรอ ชึบชึบชึบก็ว่าแบบ
โอ้โหมึงก็รีบเกิน
เหล็กที่เวอร์ชันนี้มันหาง่ายไหมมึงว่ามันหาง่ายหรือหายาก
ว่าน่าจะง่ายนะแต่กูยังไม่เจอสักอันเลย
ใช่หรอ นี่ไง ชึบชึบหืมกูกูพอได้แล้วว่ะ ชึบหืม
โอ้โห
เอิบเอิบเอิบครับไป ชึบชึบกูจะเอาเลี้ยงเลี้ยงน้องน้องเอ็กซ์ลอตไปเล่นละกันตอนนี้เวลาเหลือเท่าไหร่แล้วคิมดูเวลาหน่อยดิ
เย้ สิบสองจะสิบสอง
สิบสองเองเหรอโอ้ยชิวๆเลยจังหวะเนี้ย
เออ ชิวๆ
ใครที่อยากให้ผมทำคลิปซ่อนแอบสามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนแบบซ่อนแอบมันๆอะไรเงี้ยเออสุดยอดอะชึบชึบชึบหืมขอหาของอะไรก่อนแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บแต่ถ้ำแม่งเวอร์จริงว่ะใหญ่เวอร์เลยอะเวอร์ชันเนี้ย
โอ้สเกลไม่จะเล่นกูละไอ้เหี้ย
ปึ๊บปึ๊บ มันเล่นกูแล้วเนี่ยสเกลเนี่ยเฮ้ยแต่เราตีสเกลกระดูกมันจะหักเลยนะเว้ยแบบเอฟเฟกต์กระดูกหักอะโคตรดี
เออเท่เท่
สมจริงเกินอะเออ นี่ไงกูเจอเหล็กจำนวนมากเลยอือหือ
มึงไม่เจอเหล็กสักจำนวนเลยเพื่อน
ใช่เหรอ นี่นี่นี่กูก็บินไปแล้วกันบางฟ้าก็ต้องมีปีกก็ต้องบินนะใครจะไปเดินอะไรอะ
ใช่
ที่สำคัญลงถ้ำต้องมีอาหารใช่ไหมแต่เวอร์ชันนี้มันมีอาหารให้แล้วไงถ้ำอ่ะแต่กูแบบ
กูนี่เลย
จะอย่าลืมหาอาหารที่มันแบบกินดีๆไปอ่ะอืม ชึบ
อ้าว
หืม
ชิบหายแล้วกูบินไม่ได้
นี่กูมีเหล็กละ
ชิบหายละ
ทำไมมันถึงบินไม่ได้วะ
ดีเลียดจัด
จัดไป ชึบนี่เว้ยกูมีแบบที่ขุดเหล็กละกูขุดเพชรเลยแล้วกันหุ่มเพชรมีเม็ดเดียวเองว่ะไอ้คิม โห
โอ้
แต่ว่าสิบห้านาทีไม่น่าไป Netherite ไหวเนาะ <laughs> ว่าน่าจะมีแบบสูงสุดก็น่าจะแค่ชุดเพชรอะแต่ไม่น่าชุดเต็มชุดนะเนาะเพราะว่ามันแบบ
เออ
หายากอะเออ ชึบชึบ
โอ้โหมึงนี่เจอของเยอะยังวะยังยังไม่เจอเลยอ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเออกูแบบเทพแล้วมึงเพิ่งเล่นกูมาแบบมึงไม่รู้ว่ากูเทพเหรอวะ ชึบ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 อืมกูขอขุด
<laughs> โอเค
obsidian เลยแล้วกัน กับกูทำที่ขุดพออ่ะเออ obsidian เลยกูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน
ชึบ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  obsidian ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยกูขุดได้แล้วอันหนึ่ง นี่ achievement ขึ้นด้วย
มึงก็เร็วเกิน
achievement ขึ้นด้วยก็ว่าแค่นั้นเนี่ยเอ๊บเอ๊บหืม เลเวลกูกลัวจะไม่มีเลเวลว่ะชึบชึบชึบ เลเวลเหรอวะขุดถ่านรัวๆเลยกูเนี่ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ แล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้
กูก็หาเหล็กไงเพื่อน
ใช่เหรอ มึงหาเหล็กนานยังวะ
กูเจอแต่ กูเจอแต่ไอ้ทองแดง
ทองแดงคืออะไรวะอ๋อคอปคอปอะไรนั่นนะ
copper copper
อืม
เออ
พวกกูแบบกูแบบกูเซียนมากเลยอะในการหาของอะไรเงี้ย
แล้วก็ ผี
กูแบบกูมีของเยอะมากอะกูกูตีวัวลงมาได้นะมึงอย่าลืมตีนะ
โอ้โห ฮะ
ตีวัวทำไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัว enchant ไง
เฮ้ยมันก็เร็วเกิน
นี่ไงแต่กูมีตัว enchant แล้วไงน้องจบปะ กูเร็วไปปะ
ฮะ
ว่ากูเร็วกูหาของเร็วไปปะ
เร็วไป เฮียกูยังไม่
กูมีสเต็ปยู เอส ซี อ่ะนี่ดูดิกูมีอะไร
ได้หมอน
จบปะกูมีชุด diamond นะแล้วกูก็มีดาบ diamond เลยด้วยโอ้โห
ไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ
อือหือ้มึงมันอ้อนดอยไงทุกคนใครอย่าลืมเชียร์พี่ฟิล์มไปด้วยนะครับอืมก็รู้น่าจะรู้ว่าใครจะชนะอืม
โอ้เกินไป
ก็แบบ
ดู
เอ๊บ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 อือหือนี่มีทองด้วยว่ะ
ดูพงดูพูด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเจ็บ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 ต้องบินดีๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรวะมันมีอุปสรรคเยอะอะใต้ดินอะมีทงมีถ้ำอุปสรรคอะไรเยอะมากมาย
ไอ้กูกูบินจนไม่ไม่ generate เลยแล้วเนี่ย
ใช่เหรอมึงจะบินอะไรขนาดนั้นกูบินแค่แบบอุ้ยกูเจอเพชรอีกแล้ว
อ่าฮะ กูเจอทำแล้ว
โอ้โหมึงเพิ่งเจอถ้ำเหรอวะน้องจบละ เอ๊บเอ๊บนี่ไง ขุดไปเรื่อยๆเลยว่ะขุดหาวงหาเวลปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหจะตกจะตก
โอ้เหล็กก้อนแรก
อือหือ เหล็กก้อนแรกมึงได้เหล็กไอ้หงอ
เฮ้ย
โอ้โหมึงนี่มันอ่อนดอยจริงเลยว่ะ กูจะตายเพื่อนยังหยอกหรอกอือหือ
เหี้ย กู กูก็จะตายเนี่ยเหี้ย
โอ้โห ถ้าตายแล้วต้องบินไม่เลยนะเว้ยโคตรยากอ่ะแบบปึ๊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 บโอ้โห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 เกือบตกลาวา
เกือบ
ชึบ
กว่ากูจะเจอถ้ำอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องจำทางกลับให้ได้อ่ะบอกเลยกูเจอเพชรเยอะมากอ่ะ ชึบชึบอือหือ
โอ้โหมึงก็เกินไป
แต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นไงโอ้ยพอทำหมวกอีกแล้วว่ะ กูจะได้ครบเซตเพชรแล้วเนี่ยมึงได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้หิน ได้ดิน
กูจะครบเซตเพชรแล้วเพื่อนนี่ไงกูมีหมวกเพชรละ
ได้เหล็ก เหล็กมันคือ achievement ไอ้เหี้ย
ชึบชึบ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนผมต้องแบบหาถ้ำที่มันแบบใหญ่กว่านี้เว้ยเพื่อจะทำการแบบว่าหา lapis อะไรเงี้ย เออเพราะว่ากูมีตัว enchant อะไรไงแต่ก็ไม่มี lapis อืม
เยอะวิหารลาพงลาพีชอะไรด้วย
เออมันแน่นอนอยู่แล้วน้อง นี่ไงพูดถึงกูก็เจอ lapis เลยว่ะ กูจะเป็น lapis จำนวนน้อยอ่ะเป็น
โอ้โหมึงก็เกินไป
lapis จำนวนน้อยอ่ะเออชึบชึบเดี๋ยวกู
น้อยเท่าไหร่สามสองเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแค่ห้าแค่แค่สิบห้าอันแค่สิบห้าอัน
อ๋อว่าไป
ใช่ใช่ แต่กูต้องทำเป็นทองด้วยว่ะเพื่อจะสู้กับมึงอ่ะ ชึบชึบ
โอ้ไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแม่งเหลือเจ็ดนาทีแล้วอ่ะ
เจ็ดนาทีแล้วเหรอวะโอ้โห
โอ้โห
ถือว่าสิบห้านาทีกูแต่กูหาของได้เยอะอยู่นะสิบห้านาทีนะบอกเลยกูหาเก่งมาก
มึงมันเร็วไงมึงเร่งอ่ะ
กู ยู เอส ซี Speed Man ไงจบปะ
ดูพูด
อือหืออือหือ เพิ่มทำตัว
นี่
enchant แล้วกัน นี่ตัว enchant วางเลยป๊ก
โอ้
enchant เลยแล้วกันเพื่อนกู enchant แล้วนะนี่ไง
กูกำลังจะได้เผาเหล็กเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊บ หืมมึงก็ช้าเกิน เนี่ยกูมีชุด protect แล้วน่ะ เอิ่มแล้วก็รองเท้ารองเท้าอืม ชุดกูก็ไม่ไม่ได้โกงอะไรมากนะเว้ยแบบ
เออ
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเอ๊บเอ๊บอืม
เยสไม่เท่าลงไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่ อืมนี่ละกันกูทิ้งของเผื่อด้วยเผื่อมึงมาเจอแถวนี้ไงแต่ก็ไม่น่าจะเจอนะความเป็นไปได้ไม่น่าจะเจออืม
เออไอ้เหี้ย
เชื้อบเชื้อบอืมกูมี ครับเอ็นวิวก่อนแล้วกันวะเอ็นวิวอ่ะสำคัญอยู่นะ
มีเอ็นวิวด้วยเยส
อืม เอ็นวิวเนี่ยถือว่าสำคัญนะทุกคนในการเล่น Survival เนี่ยทุกคนเพราะว่าเอาไปทำอัปเกรดของอะไรเงี้ยทุกคน ชึบชึบอืมอืม เดี๋ยวกูให้กูต้องให้กูหาเพชรเพื่อนไปเพื่อนอืมกูสงสารมึงว่ะจะสู้กับกูแบบสมศักดิ์ศรีไหมน่ะ
เออสุดก็ได้แต่เพื่อน
อืมโอเคเหลือเหลือกี่นาทีละเหลือกี่นาทีละ
ไม่สมหรอกไม่สม เหลือหกเหลือหก
โอ้ยหกนาทีเอง
เหลือห้าเลย
ห้าแล้วเหรอโอ้โห ก็ยังชิวๆอยู่อืม
มึงอะฮิวกูไม่ฮิว
กูขอบินขึ้นไปแล้วกัน บินขึ้นไปข้างบนสิดูดิอึบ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 บินยังไงได้วะเนี่ย โอ้โห เหมือนว่าแบบการบินกูแบบระยะมัน เขาเรียกว่าความเร็วมันไม่ถีบถึงอ่ะโอ้โหมันทำให้กูบินไม่ได้ว่ะกูต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องล่อนลงมาก่อนแล้วค่อยบินขึ้นไปอีกรอบนึงอ่ะโอ้โหแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ
เอ้า
กูนี่ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงนี่เลือดก็เหลือน้อยไอ้เหี้ย
<laughs> ความเสี่ยงเลยเหรอมึงเสี่ยงขนาดนั้นวะอือหือ นี่กูกำลังบินขึ้นไปบนฟ้ากูเจอเพชรแต่กูไม่ขุดอะแบบกูแบบเอียนแล้วอะโอ้ย เกินไปไหมอ่ะเกินไปไหมอ่ะ
เออ อีองค์เอียน
ชึบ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 นี่ไงกูกำลังขึ้นไปข้างบนว่ะ อึบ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 หืม โอ้โหเป็นการขึ้นที่ยากลำบากมากเลยว่ะ
โอ้โหกำลังเลือดกำลังอื้อหือ
มึงเพิ่งได้เพชรเองมึงเพิ่งได้เหล็กเองเหรอ
เออใช่แล้วนี่
โอ้โหมึงนี่มันน่าสมเพชเนาะวัดโอ้ยตอนนี้อินไปหน่อยอินไปหน่อยอินไปหน่อย
เจาะ โอ้เออ เออ
ชึบชึบกูบินออกมาเลยแล้วกันกูแบบไม่ต้องผจญภัยกันในถ้ำนะกูต้องบินออกมาหาแบบหาแร่หาของอะไรข้างนอกนี่ก็วะ เชิบเชิบเชิบอือ เป็นการบินที่สูงส่งมากเลยว่ะแต่ตอนสู้เราต้องถอดปีกด้วยเพื่อไม่ให้การบินหนีอ่ะเออจะได้สู้กันมันๆหน่อยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือ
อ๋อ เออ
บินลงตรงนี้แล้วกัน
อาหารก็ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอวะ ให้ก็ให้กูแบ่งไหมเนี่ยอืม
โอ้แบ่งมาได้ก็ด
ก็แบบอาหารกูเยอะมากอะแบบอือมึงแบบไม่ได้สักอันเลยเหรอแบบไม่ได้เรื่องว่ะเชิบอือ
ี มันไม่มีตัวอะไร เกิดสักตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใช่โอ้แสดงว่ามึงดวงไม่ดีมากๆอะแบบมากๆมากๆอะกูนี่มันดวงดีสุดๆไปเลยว่ะทุกคน ชึบชึบชึบอือ นี่เหลือกี่นาทีละเหลือกี่นาทีละ
มีเห็ดก็ ห่วง หรือสี่นาทีสิบสอง
สี่นาทีโอ้มึงได้อะไรบ้างเนี่ยมึงได้ชุดสักชุดแล้วเนี่ย
เออได้ได้ชุดหนึ่งอัน
เย้แค่ชุดอันเดียวเองอะ
<chuckles> เออ
โอ้น่าสม
ก็ยังดีกว่าไม่มีไอ้เหี้ย
น่าสมเพชว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเกือบตกเลยกูโอ้โห
อือหือเดี๋ยวนะกูต้องบินหาแบบที่แบบดีๆสักหน่อยวะ landing ดีๆสักหน่อยปึ๊บตรงนี้แล้วกัน
ไอ้ได้กางเกงละไอ้เหี้ย
ปึ๊บ โอ้โห ได้กางเกงด้วยเหรอวะกูได้ ที เอ็น ที ด้วยกูจะบอกให้
เอ้ยโม้เปล่าโม้เปล่า
ไม่โม้เราค่อยรอกันดูเอาตอนนั้นละกันนี่ทำโล่ก่อน กูทำโล่ก่อน
เออ
อืม
โอ้ของกูมันจะเผาไม่ทันนะด
โล่ เผาไม่ทันเหรอ
ี
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเวลามันเร่งรีบ
เหลือเท่าไหร่แล้วเวลา
หรือสามนาทีครึ่ง
สามนาทีครึ่ง เออหือสามนาทีครึ่งเองเหรอวะ ชึบเดี๋ยวกูจะหาของอะไรไม่ทันมาวะเนี่ย
เออใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอึบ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 อือหือ
กูขอฟูลเหล็กก็พอแล้ว
โห ฟูเหล็กก็ก็ได้ใจแล้วนะแบบ ชีวาว่า
เออ
เดี๋ยวนะกูต้องทำโล่อะโล่มันทำยังไงวะอ๋อนี่ไงโล่ทำอย่างนี้นี่เองนะ
ไม้
ทำให้สองอันแล้วกันกูทำเพิ่มเหมือนกันหนึ่งมาแบบสงสารอะแบบหน้าไม่อายอะอืม
โอ้โห
มันหน้าไม่อายจริงด้วยแบบต้องให้ผู้ต่อสู้ทำของให้แบบมันไม่ใช่เรื่องปะอืม
ก็เอาก็มึงอยากทำให้กูเองอะ
<laughs> โอ้โหเสียว่าจะเจ้ากาแฟกูแบบสงสารมันไงเห็นมึงหาของไม่ค่อยเป็นไงอืม ชึบ
อืม
ของที่จำเป็นหนอ โหถ้ากูทำยาทันกูทำไปแล้วเนี่ยแต่มันไม่มีประตูนรกไง
อยู่โห
ใช่
ตูลงปูตูลกอีก
เอ่อ กูทำชุดเผื่อมึงแล้วกันกูสงสารมึงจริงว่ะกูมีเพชรอยู่สิบสองอันอะแบบทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยทำชุดเพชรได้อะ ชุดเพชรกับกางเกงอะกูทำชุดเพชรกับรองเท้าให้มึงอะอืม
เออ
เชิบหืม อ่าเหลือกี่นาทีละมึงพร้อมยังแค่นั้นเนี่ยแล้วมึงแบบอยากเอาอ๋อเกมอามึงเอาให้ถึงวิสุดท้ายไปเลย
สองนาทีสองนาที
เชิบหืม เชิบ
อ่ะกูฟูลเหล็กโอเคละไอ้เหี้ย็
เย ดโอ้โห เดี๋ยวกูให้ตัว enchant ว่ะแต่กูไม่ให้เลเวลนะอืม นี่แล้วตัวกูแถมตัว enchant กับ lapis ให้มึงพร้อมมาหากูหรือยังล่ะแค่นั้นเนี่ย
เวลกูอยู่สามเวลเลย
เวลมีอยู่สามเวล
<laughs> เออ
แต่กูไปเจอขวดเวลในไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรวะในกล่องใต้ดินอะเหมืองเพชรอะ
เออจริงดิโอแบ่งปันหน่อย
ได้ได้แต่มึงต้องแบบมาหากูไงต้องรอเกมมันเริ่มก่อน
เออเดี๋ยวไปหาเลย
ต้องรอเกมมันเริ่มก่อนไงอืม
อีกหนึ่งนาทีเนี่ยหนึ่งนาทีกว่า
หนึ่งนาทีบรรลุธรรมเหรอวะ
เออ
ชึบชึบโหกูต้องหาทิ้งของไม่จำเป็นก่อนดี จุ๋มจุ๋มไป จุ๋มจุ๋มปึ๊บปึ๊บนี่ทุกคนผมเดี๋ยวผมตัดไม้อะไรเล่นๆไปก่อนแล้วกันเอ้ยผมสร้างบ้านเล่นลอยได้นะแบบไอทีมมันช้ามากอะทุกคนแบบ โง่อะมันโง่นะ
โอเกินไป
ไหนกี่กี่วิละเหลือกี่วิเหลือกี่นาที
อ่ะกูพร้อมละเนี่ย
มึงพร้อมแล้วเหรอเหลือมันเหลือกี่นาที
เหลือหนึ่งนาทีสิบวิ
โอ้โหมึงพร้อมแล้วใช่ไหมแต่มึงพร้อมแล้วใช่ปะ
เออกูพร้อมจะโชว์ของกูแล้ว
ได้ได้ เย็ดได้ได้ได้มามึงมาตรงนี้ว่ะ
ได้เลยเพื่อน
T P S A S P อ่ะ นี่เอาไหนวะ
ไหน
เออ spawn point ก่อน
ไอ้ไง
S A นี่อ่ะดูชุดกูโอ้มึงชุดมีแค่นี้เองอ่ะมึงถอดปีกนางฟ้าออกว่ะนี่
นี่ไงคือกู
กันกันหนีไว้กันหนีถอดปีกนางฟ้าออกเออกูให้เวลไปอ่ะ มีแค่นี้เนี่ย เพราะมัน drop เพราะมัน
แล้วแล้วไหนเอา
drop น้อยไงอ่ะอันนี้ไปอ่ะแล้วกูให้
ลาปีดอ่ะ
lapis ด้วยอ่ะ โอ้กูแบบกูช่วยมึงเต็มที่แล้วนะเพื่อนถ้ามึงไม่ได้ก็แบบสุดยอดอ่ะอ่ะกูให้แอปเปิลมึงอีกสองอ่ะให้สามมันเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะเอาชุดเพชรไปอ่ะกูให้มึงแค่นี้เนี่ยอืมอืมจบปะ
เอ้า
ให้มึงแค่นี้เนี่ยไปหาเองแล้วกันตอนที่อื่นอ่ะ
เออ
ชึบชึบอืม นี่กูเตรียมของก่อนมีกูขอเลี้ยงน้องซาลาแมนเดอร์กูไว้ในนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นของขวัญปลุกใจอ่ะอืม
ง
ชึบชึบ
ใจด้วยไอ้เท่
ใช่ใช่จะได้แบบจะได้ไม่ตายไง ชึบเครื่องรางของขลังกูแบบเหลือเพียบอ่ะเนี่ยน้องน้องชะมุดกูอยู่นี่ เอ่อโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อืม
โป๊ะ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 
นี่ไงหมดเวลาละนี่ไงติ๊งติ๊งเลย
หมดเวลาเออเออว่าได้ยินเสียงแล้วด้วยเออแล้วมึงแล้วมึงพร้อมหรือยังแค่นั้นเนี่ย มึงพร้อมที่จะบวกหรือยังจัดไป
พร้อมเสมอเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกอันก่อนขออีกอันก่อน
อืม ได้ได้ได้เดี๋ยวกูสร้างบ้านให้น้องละมุดรอใครที่ชอบน้องละมุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องละมุดด้วยนะครับผมนี่ไง
โอ้โห
ชิบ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 อืม
อ่ะกูเสร็จแล้วเนี่ยกูเสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอ กูขอปกป้องน้องละมุดกูก่อนละกันเดี๋ยวมันโดนอันตราย ชึบชึบนี่ไงน้องละมุดลำไยกู ชึบครับไม่หมดเลยแล้วกัน เอ่มโป๊ะโป๊ะ
ตัวใหญ่ยังวะ
โป๊ะโป๊ะนี่ไงบ้านบ้านน้องละมุดกูโอเคมึงพร้อมแล้วใช่ปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเออชึบชึบเอาเลยไหมล่ะมาเฮ้ยอาหารเอาอาหารไปนี่ถือว่าอย่าหาว่ากูไม่แบ่งวะ
ได้ ได้ เออใช่ใช่
เฮียไปวะ เอาเลยนะ
นี่ไง
มึงเก็บอาหารเสร็จปุ๊บกูบวกเลยนะสามสองหนึ่งบวกเลยดีกว่ามา มาอยู่ที่ฝีมือแล้วว่ะ โห อืม อืมอืม อืม อือหือ อือหือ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 
อือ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 
อือหือ
อือ
กินกันละกันกินกันละกันโอ้โห
อือ
นี่ไงอือหือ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 ดูสเต็ปกูไงเฮ้ยเฮ้ย
อือ
นี่ไง
โอ้โห
จบแล้วทุกคนหนึ่งศูนย์อ่ะสักสามศูนย์ไปเอาสักสามรอบไปสามรอบสองได้สามมา
โอ้โห
ไปนะต่อยนะ
โอ้โห
สามสองหนึ่ง
เออ เออแต่แอปเปิลกูหมดแล้วอ่ะเพื่อนโอ
ไม่เป็นไรถือว่ามึงใช้ใจของไม่ประหยัดไงชึบชึบ
้ เอ้ยไม่กินเด้อ
มีดิมึงใช้ใจของไม่ประหยัดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกกับมึงกูแหลกอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงจบปะ
โอ้โห
สองในสามแล้วเนี่ยอืมแต่กูให้ให้
โอ้โห เอ้ยดาบมึงแรงอ่ะ
กูให้มึงอีกตาหนึ่งว่ะกูให้มึงอีกตาหนึ่ง ชึบ
โอ้โหดูดูพูดดูพูด
มากูทิ้งโล่ได้อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มไปบอกกูไอ้เหี้ย
นี่ไง นี่ไงโอ้โหอือหือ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  เออมาดิมึงมาดิว่ะมึงมาว่ะมึงมาว่ะโอ้โหอย่ามึงจะหนีอย่างนี้เหรอเพื่อนเอ๊บเอ๊บเอ๊บอันนี้นี่ไง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮลโลเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงไม่เคยใช้โล่ไม่เคยใช้โล่น้องเป็นไง
เฮ้ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ชื่อปีก
มากูให้มึงอีกว่ะแบบอืม
โอ้ย
อืมอืมสเต็ปหมุนตัวกูไง นี่ไง อือ อืออืออือนี่ไงไป
โอ้โหดู
เอาเป็นว่าจบคลิปไปดีกว่าโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปนี้นะใครที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปด้วยนะครับผมเย้เย้ไม่เอาดีกว่าทุกคนกดไลค์ผมดีกว่าโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปแบบอันแสนเศร้าเลยกันทุกคนต้องเศร้ากับสิ่งนี้ไว้ทุกคน
เอ๊ะ โอ้โห
เอ๊บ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  ทุกคนลาก่อน <laughs>